เขาจะมาบ่นเรื่องที่ทำงาน
คือไปเจอพี่ที่เขาต้องสอนงานนะคะตอนสัมภาษณ์งานคิดว่าเขาเป็นคนตลกอะค่ะพอเข้าไปปุ๊บเขาเหมือนเป็น aggressive อะค่ะพอหลังๆเขาเริ่มแบบน่าจะทนหนูไม่ไหวแบบว่าโมโหอะเขาก็เริ่มพูดอยากตบกะโหลกมึงวะอะไรอย่าง
อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยน้องอ่ะอยากตีหน้าน้องจังเลย
โลกต้องรู้ว่าหนูอึดอัด
อี พี นี้นะคะ หลังจากที่เราฟังเรื่องรักบ้างอะไรบ้างไปแล้ว
เออ
วันนี้เขาจะมาบ่นเรื่องที่ทำงาน
เฮ้ยเชื่อว่าอัน อี พี นี้ตรงใจกับหลายๆคนเว้ย
จริงๆ เพราะว่ากูว่าเรื่องที่ทำงานอะตอนที่เราเปิด topic ให้คนมาตอบอะคนตอบเยอะมาก
เออ
แต่มีหลายคนที่ไม่กล้ามา
อืม
ใช่
คุณกาของเราคุณอะไรคะ
ม้าค่ะ
คุณม้าคุณม้าทำงานอะไรยังไง
เป็นพนักงานออฟฟิศค่ะ
อ่ะวันนี้สิ่งที่อึดอัดเกี่ยวกับที่ทำงานของคุณมาคืออะไรบ้าง
คือเรื่องอะไรคะ
คือหนูอะค่ะเพิ่งเข้าไปทำงานที่บริษัทเนี้ยค่ะได้ประมาณแบบสี่เดือนค่ะเพิ่งผ่านโปรอะค่ะแล้วคือไปเจอพี่ที่เขาต้องสอนงานนะคะตอนสัมภาษณ์งานคิดว่าเขาเป็นคนตลกอะค่ะพอเข้าไปปุ๊บก็เหมือนเป็น aggressive อะค่ะ
แปลว่าอะไรเขาทำยังไงกับเรา
เป็นยังไงอะ
สมมติเราถามงานครั้งที่หนึ่งเนี้ยเขาก็ตอบเราดีๆพอถามครั้งที่สองเขาสีหน้าเริ่มมีอารมณ์แต่โชคดีแบบมีแมสปิดปากเขาไว้เราก็เลยเห็นแต่ช่วงบนเต๊ะอะ
แต่มันดูออกเลยเหรอ
แต่ดูออกเลยเหรอสายตามันออกมาเลยเหรอถามเขาหลายรอบมาก
เราอะช้าไงคะคือความเป็นแบบความเป็นตัวตนของเราเขามันต่างกันมากเขาเร็วมากเขาพูดอะไรก็คือเร็ว
คุณเป็นม้าที่ช้าเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นม้าที่เดินไม่ได้เป็นวิ่งน่าจะเป็นลาดีกว่าเรียกว่าลาดีกว่าม้าไม่น่าได้แล้วก็เรื่องเพศอะค่ะคือเราก็เป็นแบบผู้หญิงที่แบบออกเป็นแบบทอมๆหน่อยอะค่ะแต่เราไม่ชอบให้คนระบุเพศเราว่าเราเป็นทอม
อ๋อ
อ้าวแล้วจะหมายความว่าไงแล้วพอมีคนถาม
เนี่ยเห็นไหมเป็นเหมือนพี่ที่ทำงานเลย
อุ้ย
อ๋อเขาเป็นแบบนี้เลยเหรอ
ตาย เฮ้ยเราว่านะพี่ที่ทำงานของคุณมาน่าจะเป็นคนชัดเจนเกี่ยวปะ
น่าจะใช่ก็แบบที่บอกค่ะเขาเป็นเร็วๆเขาเป็นแบบตรงๆ
อ่ะไอ้ปายก็เร็วตรง
อื
เออ
อ่ะอย่างตะกี้เธอบอกว่าตกลงน้องเป็นทอมแต่ไม่อยากให้โดนเรียกว่าทอม
ม
ใช่ก็เลยเขาก็เลยถามว่าแล้วตกลงน้องเป็นอะไรกันแน่อย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเออเราเป็นแบบไม่ระบุเพศเขาบอกเป็นไรอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเขาเขาบอกนี่อย่างเขาเขาเป็นทอมภูมิใจในความทอมแต่เราก็แบบเฮ้ยเราไม่อยากให้ใครระบุเพศเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจก็คือเป็นความไม่เหมือนกันของตัวหัวหน้า
อืม
ใช่ใช่
งานเราและเราถูกไหมอืม
ใช่ค่ะงั้นงั้นมึงมีความเห็นยังไงวะอย่างพี่ปายเองก็มีเพื่อนเป็นทอมเยอะอย่างกูเองก็เพื่อนทอมเยอะ
เรารู้สึกว่าบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวเอาอย่างนี้บางเรื่องกูไม่อยากจะบอกคนที่กูไม่สนิท
อื
อ่า
อ๋ออันนี้
ม
นึกออกป่ะ
อาจจะมีส่วน
งั้นแสดงว่าเราเองก็อาจจะเกี่ยวป่ะถ้าเราคุยกับเพื่อนสนิทอะเพื่อนเรารู้ว่าเราเป็นทอมเนี่ยแหละ
เออ
ใช่ค่ะแบบไม่ต้องระบุกันอะ
ไม่ต้องมาพูดกัน
อ่าแล้ว
แล้วอาจจะรู้สึกว่าหัวหน้าเราอ่ะมาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของเรา
เออพี่งงว่าในที่ทำงานอะมึงคุยกันเรื่องอะไรหรอทำไมเขามาเสือกเรื่องเพศสภาพมึง
เออนั่นดิ
อ๋อช่วงพักกลางวันค่ะแบบทานข้าวกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า อยู่ดีๆเขามาถามเลยเหรอว่าเธอเป็นไม่
เรา
ไม่เป็นคุยแล้วก็ต่อเนื่องกันไปถึงเรื่องนั้นนะคะเรื่องแฟนอะไรแบบเนี้
เป็น เรื่องแฟนอะไรแบบนี้
โอเค
ยค่ะ
แล้วทีนี้หลังจากเรื่องนี้มีเรื่องอื่นอีกไหม
หลังจากนี้ก็คือเป็นอย่างเงี้ยสอนงานแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น aggressive
เรื่อยๆตลอดเลยเป็น exclusive
เรื่อยๆแล้วพอหลังๆเขาเริ่มแบบน่าจะทนหนูไม่ไหวแบบว่าโมโหอะเขาก็เริ่มพูดอยากตบกะโหลกมึงวะอะไรอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเขาพูดอย่างนี้ใส่เราจริงๆหรอ
เฮ้ย
แต่ว่าเขาพูดทีเล่นจริงๆนะคะมันก็เลยดูตลกแบบอยากตีหน้ามึงว่ะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แต่ว่าหนูก็รู้สึก
เราได้ไปคุยกับเขาตรงๆไหมว่าเออพี่มีอะไรกับหนูหรือเปล่า
ไม่กล้าค่ะเห็นสายตาเขาพอถามครั้งที่สองหนูก็ไม่กล้าถามอะไรเขาเพิ่มอีกเลย
อืม
งั้นวิธีจะถามพวกเราคือเราจะรับมือยังไงกับหัวหน้าแบบนี้กับคนในออฟฟิศที่เป็นไบโพล่าแบบนี้
น้องมาคือต้องทำงานกับเขาแบบเหมือนขึ้นตรงกับเขาอย่างนี้หรอคือต้องเจอทุกวันเลี่ยงไม่ได้เลยใช่ไหม
เออ
ใช่ค่ะตอนนี้หนูพยายามเลี่ยงไปให้คนอื่นสอนงานแล้วค่ะแต่ว่ามันก็ยังมีงานที่เขาเก่งอันนี้ก็ต้องถามเขาอะค่ะ
ถ้าเป็นเราแนะนำนะเรารู้สึกว่าการทำงานร่วมกับคนหลายๆคนโดยเฉพาะคนที่ใหญ่กว่าเราเนี่ยหนึ่งคนที่เล็กกว่าอย่างน้องน้องม้าเนี่ยอาจจะต้องมีความเกรงใจและน้องม้าก็เลยไม่กล้าที่จะตอบโต้บางเรื่องอ่ะพี่รู้สึกว่าถ้ามันเกิน cross the line ของเราเช่นบางเรื่องที่เฮ้ยอยากตบหัวบางครั้งเวลาเขาพูดการนิ่งของเรามันทำให้เขารู้ได้ว่ามึงไม่ตลกกับเขา
เราไม่โอเค อ่ะ
มีผลเพราะว่าหลายๆครั้งอ่ะคนที่จะโดนโจ๊กใส่แบบนี้ก็คือคนที่เพื่อนๆมองว่าถูกแกล้งได้เข้าใจใช่ปะแต่ถ้าอย่างกูอ่ะกูจะเป็นคนที่แบบถ้าอะไรที่กูไม่ชอบกูนิ่งเลย
อืม
แล้วคนก็จะรู้ว่าเออเขาไม่โอเคเรื่องนี้
อืม
ไม่เชื่อค่ะไหนขอลองได้ไหมคะเฮ้ยน้องอ่ะ <laughs> อยากตีหน้าน้องจังเลย
ขอเอามือถือมาถ่ายหน้าไว้ได้ไหมคะจะได้ทำตามเวลาพี่เขาด่า
อ๋อจะได้เปิดให้เขาดูเนาะ
เออมึงบางทีอาจจะต้องมีการแสดงออกบางอย่างแต่ถ้าเรื่องที่ไม่โอเคจริงๆอาจจะต้องทักไปบอกว่าเออพี่แบบหนูไม่ค่อยสะดวกใจที่จะตอบแต่ไม่ใช่แบบเฮ้ยพี่อย่าถามเรื่องนี้ได้ปะ
อุ้ยแต่น้องน้องมาก็บอกเขาไปนี่น้องมาบอกเขาไปปะว่าหนูไม่สะดวก
ปะ
หนูก็บอกเขาถามว่าหนูเป็นอะไรหนูก็เป็นผู้หญิงที่แบบไม่อยากระบุเพศเขาก็บอกว่าเป็นอะไรของมึงอย่างเงี้ย
เออเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง personal ที่หัวหน้างานไม่ควรถามไหมส่วนเรื่องหัวหน้างานที่ aggressive หลายๆครั้งเราว่าคนที่ดูรายการเราต้องเจอแน่นอน
อ่าจริง
เพราะว่าอย่างน้องกูเนี่ยอะแบบเหมือนเป็นหมอที่อาจารย์ก็ดุมากอะไรอย่างเงี้ย
มีมี
อืม
ก็มีเหมือนกันสิ่งที่เขารับมือคือเขาแค่ต้องเข้าใจ ว่าเออบางเรื่องอะแยกก่อนคิดก่อนว่าเรื่องที่เขาพูดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เราดีขึ้นไหม
อ่า
หรือ แค่ไม่ชอบเรา ดังนั้นถ้าเรารู้ว่าเอ้ยเรื่องเนี้ยถ้าเขาพูดถึงเขาจะบ่นนู่นนี่นั่นเราด่าเรา
อืม
aggressive ใส่เราแต่ถ้ามันทำให้เราดีขึ้นบางทีเราก็อาจจะต้อง take consequence นั้นเข้าใจไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันเหลือบากกว่าแรงเราก็อาจจะต้องเหมือนแบบมีตอบโต้บ้างเล็กๆให้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆเราเราก็เป็นแบบนี้นะเพราะว่าการมาเจอกันใหม่เนี่ย
อืม อืม
อย่างหนึ่งคือเขาไม่รู้ว่าเราเป็นคนยังไงเขารุ่นพี่อ่ะมันก็ข่มก่อนนิดหน่อยอาจ
อืม
เออก็มีบ้าง
จะมีบ้าง
แล้วที่ทำงานเนี่ยเราเข้าไปสี่เดือนเรามีถูกจริตกับใครบ้างไหมคะ
มีค่ะตอนแรกนึกว่าถูกจริตกับพี่เขาอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เข้าใจผิดอะค่ะ
ไปกินข้าวกันหลังๆเริ่มแบบไม่อยากกินด้วยกันแล้วค่ะ
ไปกิน เพราะ
เพราะว่าหนูแบบว่าแบบไม่ได้กินอะไรแบบปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหนูไม่กินปลาร้าก็ดูเหมือนแบบหนูแบบเรื่องเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบแยกย้ายกันดีกว่า เป็นเรื่องจากแบบไลฟ์สไตล์ที่ไม่ตรงกันอะ
อ่างั้นถือว่าสำหรับเรานะถือว่าไม่ผิดแล้วเวลาเริ่มงานใหม่อย่างเนะอย่างเงี้ยถามจริงเวลาเนะเจอคนใหม่เนะรู้ป่ะว่าสไตล์แบบว่าเนี้ยเข้ากับเราได้ไม่ได้
โอเค ขอย้อนกลับไปนะ ถ้าเราต้องเป็นเข้าที่ทำงานออฟฟิศ เราจะเป็นคน sweet เราแบบ make friend เก่ง แต่ถ้าไหนเรารู้แล้วว่าไลฟ์สไตล์ไม่ตรงอ่ะ ก็จะพยายามแบบไม่ต้องฝืน แล้วก็ให้บอกตัวเองเสมอว่าที่เขาไม่ดีกับเราอ่ะ แบบอย่าปรุงแต่งอ่ะ ปรุงแต่งก็คือบวกเรื่อง บางทีเขาอาจจะถามน้องแล้วเขาก็จบก็ได้แต่สิ่งที่เราคิดอยู่เนี่ยมัน
อืม คิดต่อ
อืม
annoy เราก็คือมึงคิดต่อว่าแบบพี่เขาจะต้องเกลียดหนูแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะเดินออกไปจากน้องที่ว่าไม่กินปลาร้าเพราะว่าเขากลัวน้องเหม็นหรือเปล่าเพราะน้องบอกน้องไม่กิน
อ่า
อ่า
คือเพราะฉะนั้นนะกูว่านะอยู่ในออฟฟิศยังไงให้มีความสุขคือมึงอะทำเรื่องของมึงให้ดีที่สุด มึงก็ยังคงดีกับทุกๆคนเหมือนเดิม แต่คนไหนเข้ากันไม่ได้ก็เฉยๆอย่าไปเกลียดอะไรเลย เหนื่อยอีห่าทำงานก็เหนื่อยละมีเรื่องในออฟฟิศยิ่งเหนื่อยกว่าอีกเนาะ
อืม
อืม
เออ
งั้นเพราะฉะนั้นไลฟ์สไตล์เนี่ยไม่ผิดที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าอย่าไปคิดเองเราว่าเนะอาจจะเป็นคนเดียวที่ใกล้เคียงที่สุดในเรื่องของน้องม้าตอนที่เนะทำงานเนะเคยเจอโดนแกล้งหรืออะไรอย่างงี้บ้างป่ะ
อืม มีมีโดนแกล้งเพราะว่าตอนเราอยู่ออฟฟิศอะเราจะสนิทกับตัวหัวหน้ามาก
เออ
หัวหน้าเป็นเกย์
อืม
แล้วก็เราก็เป็นพวกขี้เหลี่ยคือเรายอมรับ
อ่าเป็นแบบเออเออ
ซีง่าย บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเขาก็จะชวนกูไปออกกำลังกายละทำให้คนในออฟฟิศเกลียดกูทั้งหมด
มึงดูสนิทกับบอสเกิน
เป็นลูกรัก
อื
ไป
ใช่
ม
เพราะฉะนั้นน่ะเขาก็จะแบบทำงานน้องวันเนี่ยหรือเวลาไปออกกองต่างจังหวัดอะกูอะได้นอนกับหัวหน้า
ก็จะดีหน่อยก็จะไปนอนดี
เออแล้วก็ก่อนจะไปอะกูจะรู้แบบยังไม่ถึงหน้าที่ของครีเอทีฟอะมึงถ้าเกิดออกกองเช้าๆมันก็เป็นหน้าที่โปรดิวเซอร์หรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ
มึงก็มาสายได
กูก็ไปจุ่มลงน้ำกูก็
้
feel สายคอนเทนต์นะมึงไปถ่ายรูปแชะนึงแต่ทุกคนพอไปถึงก็กันแหนกันแหนกูแล้วว่าแบบว่ายน้ำสนุกปะ
อ่า
อ่า
ทางเนี้ยร้อนมากเลยมากันตั้งแต่เช้าแล้วอะ
อ่ะรับมือยังไงตอนนั้น
เฉยๆกูก็แค่หันไปว่าไม่ดีใจหรอกูพาบอสไปข้างนอกอะพวกมึงอยู่ออฟฟิศอะกูรู้ไม่ได้เหนื่อยหรอกเจ็บปะ
อืม กูว่า part ของนี้อ่ะเป็นการ
ไปล้อเล่นไปด้วยเลย
เออคือในชีวิตมนุษย์อ่ะมันมีหลายมุมมองดังนั้นเราจะ
อืม
take แบบ negative หรือ positive
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเอา negative มาใส่ตัวสมมติถ้าเป็นคน negative นะก็จะคิดว่าหุยทำไมเขาต้องนินทาเราด้วยอ่ะเราแค่ไปลงน้ำเขาไม่รู้หรอกว่าเราจุ่มแค่แบบแค่เท้าเอง
คิดนิดๆคิดนิดๆตอนนั้นเด็ก
นึกออกปะ อ่ะแต่สุดท้ายแล้วมันต้อง turn ออกมาให้ได้เพื่อให้เรามีความสุขที่สุดกับการอยู่ตรงนั้น
ใช่ ใช่กู turn กูว่ากู turn เออแต่กูอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้
อ่ะถ้าเป็นยิปลองแนะนำน้องม้าหน่อย
พวกเราเคยเจอบอส aggressive นะเหมือนแบบผู้กำกับ aggressive อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออแบบ
Aggressive แบบขั้นไหนวะ
aggressive แบบควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้มีการปาของปาของอย่างเงี้ยมึง
เวลา มึงอันนี้อาจจะ aggressive แบบแกล้ง อันนี้เหมือนกันอาจจะนินทาของเราคือด่าต่อหน้าเรียกมาด่าปาของ
อ่ะ
เออ
เฮ้ยมึงเคยโดนปาของใส่
จริงมีนะ ไม่ไม่เคยโดนกับตัวแต่เคยเห็นคนอื่นโดนต่อหน้าเหมือนทำให้อับอายอ่ะเหมือนด่าประจานหรือแบบเขาอารมณ์ร้อน
ใช่ใช่ใช่
มึงเคยโดนใครทำให้อับอายมั้ย
มาก ในกองไม่เคย
เพราะมึงก็น่ากลัวไงเขาเลยไม่กล้า
อ๋อใช่เขาเลยรู้สึกว่ากูไม่ใช่เหยื่อ
ใช่
กูอาจจะเป็นผู้กระทำ
แต่ใครจะใกล้ปาของใส่อีปาย
กูไม่มีคนปาของใส่กูเพราะกูเล่นดี
ใช่เนี่ยคือสิ่งที่กูกำลังจะบอกว่าสุดท้าย
ทำงานได้ดี
เอ้ยจริงๆเนี่ยคือ point ของกูคือมึงจะเป็นแบบเด็กใหม่ก้าวไปอยู่ที่ไหนแต่สุดท้ายอ่ะมึงจะมีช่วงเวลาในการที่มึงพูพิสูจน์ตัวเองสุดท้ายมันวัดกันที่งานนะมึง
ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าอย่างกูเจอคนที่ไม่ค่อยชอบเราเรารู้มาว่าเขาเคยนินทากูนิ่งกูเฉยและกู
เออ อืม
keep distance เก่งมากในการที่จะไม่มาแปลแบบสวัสดี
อืม
กูไม่ใช่คนอย่างนั้นเลยกูเป็นคน
งั้นน้องก็ต้อง keep distance น้องหมา
เออเราแนะนำนะอาจจะไม่ต้องสนิทกับทุกคน แค่เฉพาะงานและถ้าไม่ใช่งานก็มีชีวิตแยกกัน
จริง
แค่
อืม
รักษาระยะได้อืมทำฟังก์ชันเราให้มันดี
นั้น
แต่เราก็ต้องแบบงานเก่งขึ้นถูกป่ะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่อันนั้นสำคัญมาก
เราต้องพัฒนาตัวเองที่สุดและสุดท้ายแล้วเขาจะยอมรับเราและพูดไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราเก่งและทำให้เขาเห็นว่าไม่ต้องมาบอกอะไรเราอะแค่นั้น
อืม
อืมอ่ะจริง
ก็
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยในที่ทำงานเจอเรื่องอะไรแบบนี้เนี่ย
เขียนมาเมากัน
เราอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่มาให้ข้อมูลและให้คำแนะนำน้องมาแทนเราหน่อยเพราะว่าเราอยากรู้ว่าเอ้ยแต่ละคนที่เจออ่ะเขาแก้ปัญหายังไงวะเพราะว่าเราสามคนอ่ะก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานออฟฟิศไม่เยอะอ่ะ
อืม เออ เป็นยังไง มันนานมากแล้วใช่ไม่เยอะ
ขอบคุณน้องหมามากนะคะ
ขอบคุณน้องมาค่ะ
โชคดีนะน้องหมาอยากอยากจะบอกอะไรเจ้านายที่ดูอยู่ไหม
เออ
ช่วยบอก
ถ้ากูเก่งเดี๋ยวกูไปตีหน้า
โลกต้องรู้ว่าหนูอึดอัด ตีหน้ามาเลยมาไปมันไป
มาดู aggressive เหมือนกันเนาะ
มาด้วยกันสิ
มาดู aggressive